อย่าเพิ่งไปไหน กอดฉันเอาไว้ให้นานนานๆแม้จะเป็นแค่เพียงชั่ว
เอาเหล้ามาเพิ่มกว่านี้เร็ว
พอแล้วครับคุณเผา คุณเผาเมามากแล้วนะครับ
ฉันอยากจะเมามากกว่านี้อีกฉันจะได้ลืมเรื่องทั้งหมด
ผมว่าเรากลับบ้านกันดีกว่านะครับผมง่วงแล้วกลับกันเถอะ
ไม่กลับอะน้องเอาเหล้ามาอีก ฉันไม่กลับคุณอยากกลับก็กลับไปสิ
ไม่ได้นะครับคุณเผามันอันตรายยังไงผมก็ต้องไปส่งคุณ
ฉันไม่กลับอะฉันจะกินเหล้าอีกอะฉันจะกินเหล้าอีกอะ
กลับบ้านนะครับ
กลับมา โอ๊ย
ระวังระวัง
อะไรอะบอกว่ายังไม่เมาจะรีบกลับไปทำไมเล่า
โอ้โหไม่เมาอะไรล่ะ ระวังระวัง
คุณผู้หญิงคุณเผากลับมาแล้วเหรอคะอ้าวอุ้ยตายละ สวัสดีค่ะคุณเชิด อุ้ยคุณผู้หญิงมาอีกแล้วเหรอคะ
ใช่เนี่ยยังจะดื่มต่ออีกนะฉันต้องบังคับให้กลับเนี่ย
ไม่เมาใครบอกว่าฉันเมาแล้ว
คุณผู้หญิง
โอ้ย ไปพักผ่อนเถอะปะเดี๋ยวฉันดูแลคุณเผาเอง ไป ช้าๆจ้ะช้าๆอย่าล้มอย่าล้ม โอ้ยเมาขนาดนี้
โอ๊ย อืม เออ ทำไม ทำไมเราถึงทำแบบนี้ ฉันเสียใจมากรู้ไหม
ผมทำอะไรให้คุณเสียใจเหรอครับ
เธอขึ้นไปทำไม ทำไม ทำไม
ขึ้นไปทำอะไรครับ
ไหนเธอบอกว่าเธอจะไม่ขายไง แล้วเธอทำไมถึงทำแบบนี้ ฉันผิดหวังมากนะกฤษ
อะไรนะ
ทำไม ฉันรักเธอนะ ฉันรักเธอนะกฤษ ฉันรักเธอ
ทรมานยังไง ความเหงา เธอคงไม่มีวันเข้าใจ มีคนรัก มันมีความหมายมากเพียงใดกับฉัน กับบางคนที่มันอ่อนไหว
ฉันให้
การได้รับอุ่นไอ
แพงขนาดนี้ผมรับไม่ได้หรอกครับคุณเผา
ฉันสำคัญ
เกรงใจอะไรล่ะรับไปเถอะนะให้ก็ให้สิอะ
ต่อให้รู้ ว่าสิ่งที่เป็นนั้น
<laughs> เธอนี่ตลกจริงเลย
อาจไม่นานดังใจ
ป่ะหิวละ
ขอแค่ได้อยู่ได้พบได้เจอ ขอแค่มีเธอหล่อเลี้ยงหัวใจไว้ ไม่มีเธอชีวิตของฉันก็คงไม่เหลืออะไร อย่าหยุดรักฉัน เกลียดการถูกทิ้งให้เดียวดาย ไม่มีเธอ อยู่ใกล้ๆหายใจก็ทรมานอย่าเพิ่งไปไหน กอดฉันเอาไว้ให้นานๆแม้จะเป็นแค่เพียงชั่วคราวเท่านั้น
จะเรื่องอะไรล่ะคะคุณพี่
ก็ยังดีจะเตรียมใจ
ก็เรื่องที่แอบเลี้ยงเด็กไว้ยังไงล่ะคะ แล้วก็ไม่รู้ใครนะคะแอบไปโทรไปบอกเสี่ยสุพงษ์ค่ะดี้เนี่ยเขาล่าเริงนะคะ
เป็นแค่ทางผ่าน ไม่เจ็บเท่ากัน
ดูชีวิตเหมือนจะมีความสุข แต่ใครจะรู้ล่ะคะ ว่าเงินที่เขาใช้อยู่ทุกวันเนี่ยเขาแลกมาด้วยอะไรนะคะ
มีผัวรวย ก็ได้เป็นแค่เมียน้อย ไอ้จะเลี้ยงเด็กเนี่ยให้ชุ่มชื่นหัวใจเนี่ยไอ้ผัวแก่เนี่ยดันจับได้อีก
ไม่มีมือที่กุมมือไว้
สิ
ไปที่ไหนก็กลัวทุกอย่าง กลัวชีวิต ที่มันอ้างว้างฉันไม่ชินกับมัน คนที่มีอารมณ์อ่อนไหว
ฉันรักเธอ
เศษความรักจากใคร
โอ๊ย
คุณเผาค่ะ ว้าย ลิลลี่ไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยนะคะ
ไปดูแลเจ้านายเธอไป
ค่ะ
กรีด กรีด โอ๊ย ไปไหนแล้วอ่ะ กรีด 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 ฉันรักเธอ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
คุณเผา คุณเผาอยู่บ้านแล้วค่ะคุณเชิดเป็นคนพามาส่งค่ะ
ฮะ เชิด
ค่ะ
แล้วกริดล่ะ
คุณกิตไม่ได้มาด้วยนะคะคุณเชิดเป็นคนพามาส่งค่ะเพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี้เองค่ะ
ฉันต้องไปคุยกับเขาให้รู้เรื่อง
ฮะคุณเผาคุณเผาลุกทำไมคุณเผาเผาจะไปไหนคะคุณเผาอ้าว
คุณเผา ทำไมคุณเผามาดึกป่านนี้นะครับ
ฉันตั้งใจมาหาเธอ
นี่คุณเผา คุณเมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน เรื่องของฉัน
คุณเผามีอะไรจะคุยกับผมหรือเปล่าครับ
เมื่อคืนเธอขึ้นไปเต้นโชว์ใช่ไหม
คุณเผา คุณเผาทราบได้ยังไงครับ
เมื่อคืนฉันมาที่นี่ ตอบฉันมาสิ ว่าเมื่อคืนเธอขึ้นไปเต้นโชว์ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าคือ
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะก็ไหนเธอบอกว่าจะไม่
นี่แต่คือผมขึ้นไปเต้นแทนเพื่อนนะครับ
เชื่อ เธอไม่ต้องมาโกหกคนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะก็ให้เขาทำไปสิทำไมต้องเป็นเธอด้วยอ่ะ ฉันผิดหวังในตัวเธอมากรู้ไหม ฉันไม่น่าเลย ไม่น่าเลย
คุณเผาฟังผมก่อนนะครับนี่คือผม
ไม่ต้องมาพูดออกไป
มีเรื่องอะไรกันน่ะแล้วทำไมไปนั่งที่พื้นอย่างนี้ล่ะ
ลูกค้าเมานะครับ
ตั้งแต่หน้าลิปดาเขายังไม่อยากจะมองเลย มีแม่ก็เหมือนไม่มีอะ
ถูกทิ้งให้ดี
ก็โชคดีมากเลยล่ะค่ะ ที่ได้กริดขึ้นโชว์แทนโอ่ง
คงได้ลูกค้าเพียบเลยสิ
โชว์อย่างเดียวค่ะ ไม่ได้ขาย
อย่าเพิ่งไปไหน กอดฉันเอาไว้ให้นานๆแม้จะเป็นแค่เพียง